เบิ่งคลิปเจ้าของกินผัดไทยได้เนี่ยเชื่อมต่อ YouTube ได้เนี่ย
ได้ละได้ได้ปรุงไง
ซื้อหัวจาน
เดี๋ยวจะอัพให้ อัพก่อนจะเอาไป
จ้ะ
แต่ฉันก็เบิ่งบ่ได้เด้
อันนี้จังว่าบัดซุว่าเราลงเมื่อแล้วนี่เราบ่ต้อง
บ่ต้องเฮ็ดหยังใส่เลย
บ่ต้องหาช่างมาเฮ็ดอีกแล้วบ่โอ้จ้ะจ้ะ
บ่เอาใส่รถจานเขาใส่ได้ก็ต่อก็เลยเด้อ
จ้ะ
พอตำ
ขายจั่งใดเดะล่ะนี่
หกร้อยห้าสิบ
โอ้
กล้องนี่เบิ่งเบิ่งเน็ตได้เลยนี่
ดูให้แหน่ติ เบิ่งเน็ตแบบว่า YouTube เท่าไหร่บ่
YouTube ที่นี่ตัวนี้
บัดสมมุติว่าใบสีนี่ใบจานมันสีฟ้าหั้นก็ได้เบิดบ่โอ้
โทรศัพท์เด้อ ได้เบิดได้เบิด สีใดก็ได้ เบิ่งบ่ได้เอาจานมานำ
เอาใบจานมานำบ่
เออ
จ้ะ
ฟัง YouTube นี่ที่เสาเสียบคนนี้มีเสาขาย
โดย
บ่ต้องใส่จานก็ได้ ใส่ YouTube ที่ในโทรศัพท์เลย
แม่นๆๆโดย
เดี๋ยวจะได้เบิ่ง
จ้ะ ถ้าว่าเราอยากใช้ใน YouTube เราต้องซื้อต่างหากอีกบ่
เออซื้อเสามันเนี่ยใส่
โอ้
มันมีเสาเดียว
จ้ะๆจะให้พ่อใหญ่ เฮ็ดให้แหน่
อืม เห็นไหม ใจเย็นๆโอ้ไม่ใช่อย่างนี้ก็ได้ อืม อืม มีสามสายก็แค่สาม
จ้ะ
มีสายเดียวแล้วเขาให้สายเดียวไปเลย
จ้ะ หัวนี่มันมันคือสิน้อยกว่าเก่าเนาะ
ว่าหน่อยพวกเก่า
จ้ะแม่นๆน้อยกว่าเก่าเพราะว่าตัวเก่าของข้อยมันสีขาวคล้ายๆตัวนี้แหละ
อืม
แต่ละช่องหยังเราตั้งไว้มีเบิดแล้วบ่ครบเบิดแล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเด็ดอัพซะก่อน
จ้ะ
นี่มันจะเป็นแนวนี้
แม่น
อัพซะก่อนเดี๋ยวจะเบิ่งได้
จ้ะ
นี่มันรับเลยกำลังรับ ว่าก็ไปต่อใช้รถร้านก็เบิ่งได้เด้อ
ขายจั่งใดล่ะแต่ว่าของใช้ YouTube ค่ะ
YouTube
หลักมันหั้น
เจ้าก็ต้องใช้เสาก็ได้เจ้ามีเน็ตบ่
เน็ตเน็ต YouTube หยังนี่บ่
เออ
อยู่บ้านบ่มี
เน็ตบ้านน่ะ
บ่บ่ได้บ่ได้ตั้งบ่ได้ใช้ Wi-Fi นะมีแต่ว่าใช้เน็ตซื่อๆธรรมดาซื่อๆเติมบัตร
เน็ตมันแห้งบ่
ก็บ่บ่แรงปานใด
บ่แล้วคำมันแห้งแล้วจะเบิ่งได้
บ่
นี่เบิ่งอยู่นี่ได้เพราะว่าเน็ต
อ๋อ
อยู่นี่เบิ่งได้
จ้ะ
ถ้าเน็ตเฮามันสะดุดมันก็เบิ่งยาก
อ๋อ
ถ้าบ่สะดุดเฮาก็เบิ่งทีวี
จ้ะ
ถ้ามันเบิ่งได้ดีก็คือเบิ่ง YouTube
ช่วงฝนนี่มันก็อยากสะดุดแหน่เพราะว่าสัญญาณบ่ดี
นั่นแหละก็คือเน็ตเฮาบ่ดี
สัญญาณบ่ดี แม่น
สัญญาณมันบ่ดี คือเน็ตเฮาบ่ดีนี่แหละ
มาซื้อหัวจานพี่น้อง บ่บ่ได้เบิ่งโทรทัศน์โดนแล้ว
ตัวนี้เขาเขามีประกันนำตัวอีดา
โดย
เขาประกันปีหนึ่งก็ได้ ป้าลงเดี๋ยวมา มีประกันอยู่
จ้ะ โอ้แต่ว่าหัวมันแบบใดก็ได้แต่ว่าใบแบบใดก็ได้ว่าซั่นซะเนาะบ่ได้เลือกเนาะโอ้
ได้เบิดได้เบิดถ้าบ่ได้ เอาจานขึ้นมากับกล่องมันแล้วสิให้เบิ่ง
จ้า จ้าอยู่กับใกล้ๆเฮานี่แหละอยู่กับวังเตานี่
หัวเสีย เออเขาก็มาซื้ออยู่นี่เบิดนั่นล่ะ
จ้า
เดี๋ยวนี้มันบ่ได้มันจะขึ้นไปอีก เรื่องจานนี่ ขึ้นมาคือเก็บฝันนี่ เดี๋ยวนี้เขามีประกันปีนึงมีหยังก็มาหา
จ้า เออเดี๋ยวว่าส่งดาวก็มีเนาะ
นี่นี่ก็ นี่เขาเน็ต นี่ นี่ยูทูบ เขาเน็ตให้ป้าย
เข้าตัวใดก่อนค่ะ
เขาเน็ตเขาให้ป้ายเฮาบัด
โอ้
เขารหัสให้ป้ายเฮา เลยไฟให้เขาเฮ็ดเป็นหรอก
โดย
นี่กดโอเค กดโอเคที่หมดจาน มันก็จะจะเรียกมันจะมี เฮ็ดเบิ่งดู
จ้ะ
ถ้านี้ถ้าแห้งก็ลองเฮ็ดเบิ่งซื้อเสาใส่เสามีขายอยู่
บ่เอาเอาตัวส่งนี่ก่อนซะ
เนาะน่าดูไว้เถอะลอง
<laughs> บ่ตัวขายอยู่ตัว ยูทูบ เท่าไหร่ซะ เสามัน
ร้อยเก้าสิบ
โอ้ร้อยเก้าสิบ
โอ้แล้วมันจางดีเด้ เออ เพื่อกดออก เบิ่งทีวีธรรมดา มันเบิ่งได้สองอย่าง
แสดงว่าเมื่อนี่ก็เปิดใช้ได้เลยเนาะนี่เนาะ
ใช้ได้เลยอาจารย์ต้องใช้ได้เลย
ใบจานก็ยังใช้ได้แล้วมันต่างแต่หัวมันซื่อๆ
เอออาจารย์ เออ อาจารย์ใช้ได้กับเบิ่งได้เลย
คันคันเบิ่งบ่ได้จั่งสิเอามา
เอามามาตั้งจาน
มามาเปลี่ยนเอามาเบิดสองสอง
เออมาเลยจะเสียแต่เรื่องมันแม่นห้าหัวต้องต้นตายน้ำ
จ้ะ จ้ะ
เขามีประกันนี่หรอมีหยังก็มาหาฝนที่ตกห้ามด้วย
จ้ะ ดูได้เท่าใดเด้
รถบ่ได้เขามีประกัน
โอ้ดูให้ติห้าสิบบาท
อันบ่ว่าเออ บ่แม่นประกันห้าสิบบาทเขานั่นล่ะบริษัทเขาประกัน
โอ้หกร้อยห้าสิบ
อืมถ้าเจ้า
จ้า
เจ้า คนเรือนเจ้ามาเปลี่ยนได้
จ้ะ
แต่ว่าฟ้าร่วมเจ้าเยอะมากเลย
ฝนตกอีกเด้ตินี่
ฝนนั่นล่ะ เดี๋ยวใส่ถุงให้ ถุงกับถุงรุ่นใหม่เด้อ ถุงบ่มีหู
หกร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง
เออ นี่บ่มีเสีย
ฮะ ข้อยบ่ได้ขายเลี้ยงดูน้อย <laughs> เลี้ยงลูกน้อยอยู่บ้านจ้า หกร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง ไปเบิ่งคันว่ามันบ่เป็นตาก็ เอามาเปลี่ยนแล้วคืนให้เราให้เบิ่งให้ใหม่ พอได้เปิดให้ดูให้เต้าเบิ่ง
มีหยังเจ้าก็มา
จ้า
นี่นี่ไม่ต้องยากไม่ต้องไปไกล
ถ้ามันบ่นี่ก็จั่งสิมา จ้ะ สี่ร้อยเอ้อสาม สามร้อยห้าสิบ
โอ้ยเกิดจะเป็นเผลอ
สุขภาพแข็งแรงดียังหนุ่มคือเก่าเนาะ
ซื้อ ซื้อรักอันนั้น
มาได้กินข้าวมาได้กินข้าวเด้อ
<laughs> เอาเลยแม่ใหญ่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มาซื้อกล้องมื้อนั้นแหน่สิมาซื้ออันนั้นใส่บัดนี้
อืม
ยัน
ใส่ YouTube เออใส่ยู
ว่าไง
หัวมันบ่
รถชนมันราคาทำเก่าหรือว่าแพงกว่าเก่าหรือว่าถือกว่าเก่า
เก้าร้อยห้าสิบสุดมา
เพราะ
เพราะแต่ก่อนหกร้อยเนาะ
เออ มันก็ธรรมดาเนี่ยเนาะ
พอเอาหลายหาหน่อยขึ้นเมื่อไหร่เลย
ฮะ
หาหน่อยขึ้นเมื่อ
อ่านว่าถึงแม้จังสิได้แปดร้อยห้าสิบ
แปดร้อยห้าสิบรูปร้อยหนึ่งเนาะ
กินแล้วบ่ลูก
เพราะว่า
<laughs> ไล่แล้ว
เอาไปขาย
จะว่ายังมาไล่ล้าง YouTube นี่ไปใส่ในในกล่องมันค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
มีพัดลมพัดลมเพราะอยู่ในบ้านเนาะมี
มีมันมัน
เวลากินหยัง
ไฟฟ้า นะ
ลูกได้บ่
นี่ ฮะ
ลูกได้บ่
ใส่ตามหัวมันเด้อ
จ้าแม่ลูกชายลูกสาวนี่แฟน <laughs> มามื้อนั้นเขามาผู้เดียว
อ้าว มันคือบ่งอกขึ้นได้ งอกเป็นไรเหรอ
เอาก็งอกก็ได้เอาออกก่อนมาบ่
โอ้เขาบ่ทันออก เขาทันออกจาก
บ่
ออก
โซบเนาะ
บ่มีแต่ว่าเราไปซุบใส่ดอกบ่นี่
อุ้ย เออสูบใส่แล้วก็
ซุปไทยก็ตั้ง
บ่บ่ตั้งก็ได้มันอยู่ซื่อๆก็ได้
โทรทัศน์ YouTube มันขึ้นเองมัน
บ่ขึ้นแล้วมันก็งอกขึ้นเอา
เราก็เปิดเราก็เปิดไวไฟ เปิดอันนั้น
เออเออเออบอกว่าอันอันอันสัญญาณมันขึ้นเองมัน
ขึ้นเอาเอง ไปปุ๊บมันเห็นบ่เกี่ยวกับแนวไปก็โอ้
อันนี้จะว่าอยากอยากให้เราให้เบิ่งหั่น
บ่นี่มาเบิ่งซะก่อนนี่ ได้ดอกกล้อง
โอ้ลูกสาวลูกชายบ่ลูก
จ้า
งาน
ลูกสามคนแล้วผู้ใหญ่ก็
โอ้แต่ก่อนโควิดมันเป็นยังไงเลยบ่ได้
มสี่แล้ว
ฮะ
ว่า
บ่
เขาไปอยู่บ้านไหนอยู่
ให้แล้ว อยู่กับวังเตานี่จ้ะ
เต่า
โอ้ยแม่เขาบ่มีขนมหนอนบ่มีขนมเอาหมูก่อนก่อน
<laughs>
เมื่อกี้ว่าอยู่แล้วไปขายจานนั่นมันใหญ่เมื่อกี้อะไร
เล่นบ่
แต่ว่ามาซื้อซอยเราหั่นติ
โควิดมากกับแปลกนี่ไผนี่มั้ง
ฮะเล่นบ่เอาบ่
เอาอยู่นะจะมาถามมึงราคาเก้าร้อยเก้าร้อยห้าสิบเอาหาเครื่องกันมาแปดร้อยห้าสิบบ่
อืม เอาเอาที่ล่ะ
เออมาหาลูกค้าก่อน
ราคาส่งเขามีประกันคือเก่าเนี่ย
เอาลูกหลาน
นี่เด้ออ่า
รีโมท
เว้ย
เมียนใส่บาตรเด้อ
มันเด้อ
นี่ยังไง
หามแม่แม่ใหญ่เอาขนมให้ดูว่าแม่
เออเอาไปขอบใจไปเลยไป
เอาลูกอ่ะ
มานี่เจ้า
เอาไว้ถูกก่อนดูไว้
เอาลูกหลานมา
เจ้ามา
โดย
นี่
เอาลูกอ่ะ
จะได้ก่อนจะได้ก่อน
ให้จะได้ก่อนดูให้จะได้ก่อนเอ
โอ้
องามๆสวัสดีครับสิ
สวัสดีอะไรเนื้อเนื้อผู้บ่ลูกบ่
ขอบใจขอบใจเออ
เออ
ผู้ใดนั่นผู้น้องหรือผู้อ้าย
อ่ะก็ผู้นี้น้องผู้นี้ลูก
นี่นี่นี่
โอ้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 
สาวหล่า
เออเอาเอาเอา
อ่ะทูเองดูทูแน่
ทุกคนทุกคน
บ่ถูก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 ลูกละ
<laughs> เฮ้ยว่ามันเป็นขอบคุณได้ๆจ้ะ
อืมนั่นนั่นกินอยู่หั่นลูกเอาสิเอาหยังก็มาโซลาร์เซลล์
จ้า
เดี๋ยวเรียกว่า
ละเซลล์ข่อยก็มี
จ้า
มันมามีสัญญาณ
ตู้เย็นมือสองเครื่องซักผ้าก็มีลูกละ
โดย โดย
นี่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 เขามีโน่
โดยเบิ่งมาเบิ่งนำกันไอ้จันมาเบิ่งนำกัน
มีโน่แล้วมีโน่ของกองของของรีโมทตัวนี้รีโม
อืม
กินข้าวสวย
รีโม ไอ้นี่ไอ้เมนูเด่นเขามาเลย
เดี๋ยวเขา
ไผกินลูกลาไผกินลูกข้าว
เขาเขาจะได้ป่ะเนี่ย
เออฟังฟังก็เลี่ยนมา
ไผ สดสวยสดสวยเยอะ
ดีหมดมันแบบเดียวกันอยู่บ่ได้
เลี่ยนไป
น้อง
เออมาแต่เขาเครื่องเนี่ยมันก็ไหลเบิด
เลี่ยนไปเลี่ยน นี่มันเขาแอป แอปก็กดโอเค
เขาแอป
นี่ YouTube
อืม
เข้าใจบ่
มาเข้าตัวได้บ่นี่
เจ้าก็กดโอเค
โอ้กำลังโหลดอันนี้อยู่
นี่เด้มันโหลดอยู่นี่บ่นี่เจ้าก็เข้ารหัส
เดี๋ยวไปเบิ่งแน่ลูกเอ้ย
ให้ไฟ เจ้าก่อนเด้อ
มันสงครามหลายมันสิบ่ได้อยู่เห็นหน้ากันนี่เดี๋ยวนี้
เขาให้ไฟ เขาเฮ็ดได้เบิดนั่นล่ะ
เขาจะได้หรือเปล่าต่อบัดนี้
บ่
อ๋อก็เข้ารหัสให้ไฟนี่ YouTube มัน
บ่สมมุติว่าที่จะออนนะลืมเบิ่งนำดอกหนึ่งค่ะ
เออ
โอ้จากอยู่ตัวนี้เดี๋ยวเข้ารหัสตัวนี้เดี๋ยวผมจะ
บ่ที่แรกมันนี่
มีแต่เฮาเปิดรหัสตัวนี้ก่อน
เปิดรหัส
บ่ฟัง กดออก
เอาเริ่มใหม่ซะพ่อใหญ่เออ
ฟัง นี่นี่เสียบเข้าไปมันบ่
อืม
บ่มีจานก็ได้เห็นบ่ ก็กด เมนู
กดเมนูตัวใดข้างใด
เข้าใจแล้ว
โอเค
เออนี่บ่เออเมนู
นี่เขาตัวนี้ก่อนเขาที่นี่เห็นบ่ใส่
โดยเนี่ยตัวเฮาเอามือหัน
เสียบไฟ
โอ้อันเดียวกันอันเดียวกัน
ซ้ายมัน
อันเดียวกันฟังกดตัวนี้ฟังกดเมนู
ใส่ตัวไหนกันแหละ
กดเมนู
ปึ๊บน่ะมันบอกขึ้นมาแล้ว
มันก็รายการส่อง
พูดอย่าตัวพูด
เลื่อน
ไปหาแอป
เออเลื่อนขึ้นมา เลื่อนไปตามนี่ละไป
เดินไปหาแอป
หาแอป
อืมแอป
มาหลายบ่บ้านเจ้าอีหล่ะ
ก็เลื่อนลงมานี่ที่ไหน
เขาฮะ
เขามาเที่ยวหลาย
โอ้เดี๋ยว
ให้ไฟมันก็อยู่ใต้อยู่
บ่
ยังไม่ใหญ่
เขามาเที่ยวหลายบ่
โอ้มาหลายอยู่จ้ะ
นี่ดิกำลังโดด
แต่เสาร์อาทิตย์หนได้คน
เป็นบ่สัญญาณเป็นบ่
เพราะว่ามันเป็นถนนคนเดิน
มันก็ต้องเข้ารหัสให้ไฟไป
โอ้ตัวดูมันไวไฟเนาะตัวดูเนาะ
เอ อตัวนี้ให้ไฟเป็นบ่
เขาสองอันเนาะ
เออเบิ่งเอาไผเขาเฮ็ดได้บ่ได้เขาซื้อไปหลายคนหรอก เอาง่ายๆเขาให้ไฟโทรศัพท์
อืมตัวสัญญาณว่าเขาอยู่รหัสรหัสแบบของตั้ง
อืมเออก็นี่แหละนี่เปิดเข้าไปบ่ต้องใส่ เสา
จะไปจานก็ได้เนาะ
บ่ต้องใส่จานก็เบิ่งตัวนี้เลยอยากเบิ่งจานก็จังมาทุบใส่
อืม
บางทีสิบ่เป็นบ่บางที
เบิ่งตัวนี้ให้ไฟไปเลย ถ้าให้ไฟแห้งใส่ได้เลย
โอ้ยก็เป็นอะไรมันเขาเองมันดอกนี่
เออเดี๋ยว
เป็นเบิดนั่นละเขาเป็นเบิดนั่นละเขาเฮ็ดเป็นเบิดละ
ถ้าเป็นอะไรมันก็เขาเองมันต่อยกันก็โทษทรัพย์อะไรเนาะ
เออโอเค
เออคือกันคือกันเบิด
เท่าไรดะหัน
ร้อยเก้าสิบ
รหัสสิ
โอ้ร้อยเก้าสิบพุ่นดูให้ได้ติ
เอาไว้นะเขาขายอยู่แอป
มื้อนั้นซื้อมาซื้อกล่องก็บ่รุดให้
บายมันหยุดไป
หกร้อยห้าสิบก็บ่รุดให้ดูให้แน่มื้อนี้
ฟัง
มันบ่ได้เลยลูก
ฟังจะบอกให้ฟัง
เออเนาะ
อยู่เขาส่ง YouTube นี่สองร้อย
บ่มีผู้เอาให้บอกคือเดี๋ยว
โดย
นี่นะเขาส่งมา
มานำ
จ้า
สองร้อยนี่ร้อยเก้าสิบ
มาโลด
เข้าใจบ่มันถือว่าเขา
อร่อยแปด
โอ้ยมันเห็นต่ออยู่สิ
เอามื้อนั้นก็ซื้อหกร้อยห้าก็บ่รุดให้พอดีพอดีเอาเอาร้อยแปดเอา
บ่แม่นมันบ่ได้หยังลูก
นะ
จ้าขอบคุณหลายๆอร่อยแปดขอบคุณนี่เด้
เบิ่งแต่บ่กล้าเอาเล็กน้อย
โอ้ย
ซื้ออันนั้นพี่น้อง ลักใส่ไปใส่ YouTube ก่อนเนาะ
เออไปยูทูบเขา
อ่าๆอ่าขอบคุณขอบคุณร้อยแปดสิบบาทเพิ่นโดนให้
ไป
ให้ไฟละเออ
ฮะ
เบิ่งคลิปเจ้าของกินผัดไทย ได้เนี่ย เชื่อมต่อ YouTube ได้อะ
ไปละไปในปรุงไง